สวัสดีค่ะหยูเองนะคะ วันนี้หยูอยากจะมาแชร์วิธีเลี้ยงลูกในช่วง สาม ปีแรกนะคะ จากที่หยูศึกษามาแล้วก็อ่านมานะคะ คือนักวิชาการบอกว่าตั้งแต่เด็ก เอ่อแรกเกิดถึงอายุประมาณ สาม ปีนะคะ จะเป็นช่วงโอกาสทองของพวกเราที่จะกระตุ้นพัฒนาการของเด็กนะคะ แล้วก็ปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเด็กนะคะ ให้ลูกเป็นเด็กที่ฉลาด แล้วก็เรียนรู้ไวนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะคะว่าตั้งแต่ลูกเกิดเนี่ยก็เปรียบเสมือน กระดาษขาวนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่อะไรเข้าไปก็ได้ เด็กจะเรียนรู้ไวหรือไม่นิสัยอ่อนโยนหรือไม่นะคะ ก็ล้วนมาจาก สาม ปีแรกนะคะ แล้วก็การเลี้ยงดูของเรา แล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์สมองนะคะ จะสร้างตั้งแต่วัยแรกเกิดถึงอายุ สาม ปี ซึ่งนั่นก็คือหมายความว่ามันเป็นช่วงพัฒนาการของเด็กที่สำคัญมากๆเลย คือสมองเด็กเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะพร้อมรับเต็มที่เลยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะปลูกฝังสิ่งดีๆและนิสัยดีๆได้ง่ายดายนะคะ ทางที่จะสบายกับเราเนี่ยแล้วก็ดีต่อลูกด้วยนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยควรที่จะตั้งใจสอนเด็กตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ ถึงอายุ สาม ปี ดีกว่า เอ่อ ไปนั่งพร่ำสอนเขาในอนาคตนะคะ หยูไม่ใช่ expert อะไรนะคะ หยูแค่จะมาแชร์วิธีสอนลูกของหยูนะคะ ในช่วง สาม ปีแรกนี้ วิธีแรกนะคะ ก็คือการที่เรามี good relationship เนี่ยกับลูกของเรานะคะ ซึ่งก็หมายความว่าพวกเราก็ต้องใช้เวลาเล่นไปกับเขานะคะ คือเล่นกับเขาแล้วก็สอนเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเขาก็จะสามารถที่จะเรียนรู้จากเราได้กับคำศัพท์ของชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเหมือนนั่งรถก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ เขาถามนู่นถามนี่เราก็ตอบไปเรื่อยๆ เขาก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่มีสัมพันธ์ดีกับเด็กนะคะ คือเด็กก็จะไม่มีปมด้อยด้านนี้ คือเขาจะรู้สึกถึงความอบอุ่นของพ่อแม่ให้กับลูกนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อดีกับลูกมากเลย แล้วการที่ลูกเนี่ยมีสัมพันธ์ดีกับพวกเรา จะสามารถให้พวกเราเนี่ยสอน เอ่อ หลายอย่างกับเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะรับรู้จากพวกเราได้ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเขาเชื่อใจพวกเรา คือตอนอยู่กับลูกเนี่ยก็ต้องคุยหรือว่าแบบ engage กับลูกเต็มที่นะคะ ไม่ใช่ว่านั่งกดมือถือตลอดเวลานะคะ แบบนี้มันก็เหมือนแบบไม่ได้อยู่กับลูกอะ เพราะไม่ได้คุยกับเขาเลย หรือว่าแบบสร้าง relationship สำหรับคุณแม่คนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงดูลูกเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเออทุกคนมีภาระไม่เหมือนกัน ก็แค่ว่าตอนอยู่กับลูกเนี่ย ก็คือไม่ต้องนั่งกดมือถือหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือให้อยู่กับลูกเนี่ยเต็มที่เป็นเวลากับลูกที่มีคุณภาพนะคะ เวลาสั้นๆกับลูกที่มีคุณภาพยังไงก็มีค่ามากกว่าเวลาอยู่กับลูกทั้งวันแต่ไม่มีคุณภาพนะคะ 美人鱼，小白兔，小灰熊，嗯，
小小白
哎呦乖乖，
乖乖乖。
把门开开，我要进来，啊，谁看？不开不开不能开，妈妈没回来。
心变的美，没变我。
还变 witch，还变女巫的吗？你想要尾巴吗？
OK。
那我要拿走你的声音了，你不能唱歌了。有尾巴了，游泳。วิธีที่สองนะคะ หยูชอบใช้ flashcard ให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใช้ flashcard ให้ใช้เป็นกิจกรรมเล็กๆ ให้เขาพัฒนาความทรงจำด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์นะคะ
อันนี้อะไร
Banana.
อ่ะปิดสิปิด ปิดอ่าสิ Pineapple โอ้ Apple Watermelon เอ่อ where is watermelon นิ่ง
<gasps> 厉害！
Where is banana?
<gasps> 太厉害了！
Where is apple? 叮当叮当 Last one. Pineapple 啊
哎，
哦
太厉害了，瑟琳！
โอเคอ่ะ记得吗？
谢谢。
啊，记得关。
妈咪在看哦。
Where is strawberry? Strawberry. 叮当叮当。
哦，太厉害了！
Bicycle.
<laughs> 早啊！
Bicycle. Bicycle. 叮当叮当。
哦，好厉害哟！
Helicopter.
直升机在哪里？啊啊！
Helicopter นะ
<laughs>
叮当叮当。
啊，对了，
Taxi.
厉害，瑟琳。วิธีที่สามนะคะ นั่นก็คือการอ่านหนังสือ โดยการอ่านหนังสือเนี่ยจะช่วยพัฒนาการของเด็กนะคะ แล้วก็เรียนรู้แบบสนุกสนาน คือคุณแม่ก็ต้องคิดก่อนนะคะว่าโตขึ้นแล้วเนี่ยอยากให้ลูกเป็นคนประเภทแบบไหน คือส่วนตัวเนี่ยหยูอยากให้ลูกเนี่ยรักการอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อทุกคนมากเลย ก็เลยช่วงนี้ก็เป็นโอกาสทองนะคะ ที่จะสามารถปลูกฝังนิสัยให้เขารักการอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งวิธีที่หยูใช้เนี่ยหยูจะมีแบบ bedtime story ทุกคืนนะคะ หยูจะตั้งเป้าไว้ว่าจะให้อ่านห้าเล่มต่อวันนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่ามีเวลาหรือว่าก็แล้วแต่อารมณ์เขานะคะ คือไม่บังคับไม่ซีเรียสขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเครียดแล้วก็ไม่สนุกสนานแล้วก็ไม่ชอบการอ่านหนังสือนะคะ ก็คือว่าปกติเนี่ยหยูก็จะอ่านห้าเล่ม แล้วถ้าเขาไม่ต้องการอ่านอีกแล้วก็ไม่ต้องอ่านต่อ แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะอ่านอีกเนี่ยหยูก็อ่านมากกว่าห้าเล่มเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่วันไหนที่เขาไม่อยากอ่านถึงห้าเล่มเขาอ่านแค่หนึ่งเล่มหยูก็อ่านแค่เล่มเดียวค่ะ แล้วตอนอ่านเนี่ยหยูก็อยากจะให้เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานของเขานะคะ เขาก็จะเหมือนอยากจะอ่านหนังสือตลอดเลยนะคะ
需要这个，
你要读书吗？
需要这个。
โอเคโอเคโอเค等一下เนาะเนี่ยแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ bookshelf ของเซลีนเองนะคะ จะมีหนังสือหลากหลายมากเลย จะมีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาไทยนะคะ หนังสือประเภทพวกนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ว่าสอนว่าเออทำไมปวดฟันนะคะ เขาก็จะอ่านไปแล้วก็เขาก็ยอมแปรงฟันมากขึ้นเลย อันนี้หนังสือเล่มนี้นะคะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ จะมีหลากหลายมากเลย อันนี้คือแบบปวดฟันใช่ไหมคะ มีแบบ เออทำไมกุ้งกิ่งหัวเหม็นต้องสระผม อันนี้เขาก็ยอมสระผมได้มากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ อืม อันนี้แบบเรื่องโควิดนะคะ เขาก็ยอมล้างมือ อ่า เล่น Shadow อ่า อันนี้เขาก็รักพี่น้องเขามากขึ้นนะคะ เล่มนี้เขาก็ชอบมากเลย กุ้งกิ่งรักน้อง ที่เขาอ่านแล้วสนุกเนี่ยจะเป็นพวกแบบ flip book อย่างนี้นะคะ แบบนี้จะสอนเขาได้ง่ายมากว่าเออ นี่คือ slug นะ ตอนกลางคืนนะ มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ นี่ เขาก็จะเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็แบบสนุกสนานด้วย วันนี้หยูก็จะแชร์ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์ต่อทุกคนเนี่ยไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเราคลิกกันในระดับหนึ่งก็ขอให้ช่วย subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ